สวัสดีเพื่อนๆชาวเซเว่นไนท์นะฮะอยู่กับผมคิมมดจังนะครับ วันนี้อยู่กับการเปิดแพ็คของตัวเอง นะครับ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ รูบี้นะครับ แล้วก็มีผสมนิดหน่อยนะฮะ รวมถึง โฟร์ อี เอ ด้วยนะครับ เนื่องด้วยวันนี้เนี่ยมันเป็น rate แบบ rate ใหม่เลยนะครับ ก็คือ rate ใหม่ แต่ว่าเก่าสำหรับหลายๆคนก็คือ rate คายคู่คิริเอลนะครับ ซึ่ง อยากจะได้เหลือเกินนะครับคิริเอลนะครับ ตัวที่ผมขาดนี่ก็จะเป็นคิริเอลตอนนี้สามสิบสี่อยู่นะครับ อยากได้สักสี่สิบจังเลยนะครับ ไม่รู้ว่าจะพอมีพอมีดวงขนาดนั้นไหมนะฮะ คายสี่สิบสองคาม่าสี่สี่ลินสี่สองนะครับ แล้วก็มิโฮสามสี่นะครับ ซึ่งจะเป็นตัวนอก rate นะครับ ก็ สำหรับวันนี้เนี่ย สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ รูบี้ก็จะเป็นทั้งหมดเอ่อสิบเอ็ด แพ็คนะครับ อยากได้คิริเอลสักสองตัวขึ้นแล้วกันนะครับ รวมถึง โฟร์ อี เอ นะครับ ถ้าเป็นคิริเอลก็จะดีมากเลยนะครับ หรือว่าถ้าแถมๆมาเป็นคาม่าเป็นลินก็ยังโอเค เพราะว่ายังไม่เต็มนะครับนอกนั้นเนี่ยผมจะ สี่สิบหก หมดแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวมาลองดูกันละกันนะครับ ว่าเราจะได้ไหม รวมถึงมีการผสมเล็กน้อยนะครับ หน้าจออย่าเลื่อนสินะฮะ ปึ๊บปึ๊บ โอ้ย เบื่อไหมเวลาแบบเลื่อนแล้วหาไม่เจออย่างนี้นะครับ ก็จะมีผสมนะครับ ขึ้นหกดาวสองคู่นะครับ แล้วก็ขึ้นห้าดาวอีกกี่คู่เนี่ย หนึ่ง สอง สาม น่าจะได้สามคู่นะฮะ เดี๋ยวค่อยยัดอีกทีนะครับ แล้วก็สี่ดาวสักประมาณไม่กี่คู่อ่ะ สองสามคู่นะฮะ ก็ไปลุยกันเลยดีกว่า แพ็คแรกนะครับ อันนี้เป็นช่วงเย็นวันเสาร์นะครับ มาดูกันนะฮะ ขอคิริเอลสักสองตัวอัพนะลุยครับ เพราะว่าคิริเอลนี่ผมเปิดได้น้อยมากนะ ไม่น่าเชื่อเลย โอ้แพ็คแรก โอ้สามใบมาตรฐานนะฮะ ขอหน่อยแล้วกันนะ ฮึบ ฮึบ อื้อหือธาตุไฟล้วนๆ มันต้องธาตุไฟหรือเปล่า ธาตุไฟก็คายนะ ไปแพ็คสองครับ โอ้สามใบเหมือนเดิม จิตใจ ทำด้วยอะไร อืมธาตุไฟอยู่แล้วนะครับ ธาตุไฟโคตรเยอะวันนี้ ไปครับแพ็คสามครับ ธาตุน้ำคิเรลบ้างเลย โอเคห้าใบ เออ มีการพัฒนา อื้อหือ ยังไม่ระยิบระยับ ธาตุไฟมันเยอะเนาะ อึบ หมี หมีดำ หมิงหมิงมาครับ อื้อหือ ไปแพ็คสี่ครับ มีแววฮะ อย่างนี้มีแววฮะ โชว์สมฉายาช่องที่ดวงดีที่สุดหน่อยสิ อือหือ อือหือ อือ เปิดของตัวเองทำไม มันเป็นอย่างนี้ ของคนอื่นนี่อย่างดีนะครับ ไปแพ็คห้าครับ โอ้ห้าใบ กูฟี่สองตัว อืม อือหือคังเจ อือหือเสียวธาตุไฟโคตรเยอะ ธาตุไฟเข้าแทรกแล้วเนี่ยตอนนี้ เอลลิน แพ็คที่หกครับผมครึ่งทางแล้วนะ โอ้ใจคอเริ่มไม่ดี อย่าหายไปใจมันไม่ดีเลย ใจไม่ดีเลยแบบนี้ โอ้โหด่าว่าไฟอีก นาจา ไปเจียวนะครับ แวะไปผสมกันก่อน นะครับตัดเขาเรียกตัดอะไรวะ ตัดเรื่อง ร้ายๆออกจากชีวิตไปก่อน
There are more quests to achieve.
นะฮะเอาสาระแก้ปวดหัวไป เอาเถอะมาจากแพ็คจากผสมได้หมดถ้าสดชื่น ขอหน่อยไปครึ่งทางแล้วนะฮะตอนนี้ ไบต้าไม่เอานะไบต้าเต็มแล้วนะครับอืม เอาจากสามขึ้นสี่ก่อน
I'm just a petal.
หนึ่งคู่นะฮะ ไปครับ
You shall face.
เบลล่านะฮะ กินกินอีกหน่อย อืมกินไปเลยไอพี่เก้า พื้นฟ้าอยู่ไหน พื้นฟ้าอยู่ใส มา คนสวยคนสวยทรงใหญ่จัดไป เอ๊ music time จุ้ง time ตอนนี้ ไป ลุย เฮ้ยธาตุน้ำรวมกันออกมาเป็นคิเลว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  คิริดำมาไหม พี่ดำมาทำไมครับพี่ดำ หัวเราะเราเยาะเราเย้ย แบ็คโหลด หกดาวสองคู่ครับทีเด็ด นี่ที่แกมกินแม่งเลย เฮ้ย เออเต็มไปแล้วมาทำไมพี่เมง
Silence. Arrive.
กูสุดท้ายแล้วนะ อ๋อปัดข่าวอะไรของหายากเอาไปลิมิตท็อปปาร์ตได้ ก็ต้องมีทั้งหมดอีกห้าสิบหกช่องนะครับตอนนี้ว่างอยู่ห้าสิบสามเนี่ย นะเราผสมกันอีกสักคู่หนึ่งดีกว่านะเอาสักคู่หนึ่ง คู่สองคู่ไป
Dance together!
อืม กินแม่งหมด เข็มมิ่งหัวร้อน เดี๋ยวทำสี่ดาวอีกสักคู่หนึ่งไหม เออ สี่ดาวห้าดาวสักคู่หนึ่งห้าดาวดีกว่า ห้าดาวขึ้นหก มีไหมคู่หนึ่งเออมีอารากอน ผมไม่พอสี่ดาวก็ไม่พอเพราะว่าสี่ดาวยังไม่ได้เวล เอาคู่นี้ก่อนแล้วกันฮะ
The nighttime is great, isn't it?
เออคู่สุดท้ายแล้วนะ โอ
A new star will decide the party.
กิไปโก โอ้แม่เจ้า ฮึบ ฮึบ อีกห้าแพ็ค ห้าแพ็ค ขอแสงหน่อย please regenerate regenerate มา regenerate ตัวนี้อ๋อ อ๋อไปสี่ใบ เบนเนาะเบนทำอะไรเราไม่ได้หรอกเชื่อเราสิอืม เออ อีกสี่แพ็ค เอาจริงดิ เล่นกันอย่างนี้เลยเหรอ ใจคอ เน็ตมาเบิล ช่วยด้วย ช่วยด้วยไม่เคยเป็นอย่างนี้เลยนะทำไมหลังๆของเบงเป็นอย่างนี้ สามแพ็คสุดท้ายสามแพ็คสุดท้ายแล้ว แสงหน่อย เฮ้ยเลดกิริเอลมันน่าจะออกง่ายดี สองแพ็คแล้วครับ โอ้สี่ใบ สี่ใบ ลูซี่ โชว์แขนขาวเอ้ยมาแล้วหนึ่งแสง โอ้ยนึกว่าไม่มาสักแสงครับท่านผู้ชมผมจะเครียดมาก ผมจะหัวร้อนสุดๆนะครับตัวอะไรครับ ธาตุน้ำธาตุไฟ เฮ้ยธาตุไฟตัวอะไรอ่ะ เฮ้ยมีโหเฮ้ยโอ้โห อุ้ยได้ตัวมีโหนอกเลดครับแล้วผมว่ามันจำเป็นกว่าคายกับคิริเอลตอนนี้ด้วยแหละ คือตอนนี้ผมใส่คายไงไม่ได้ใส่คิริเอลถ้าคิริเอลมาตัวหนึ่งก็ยังไม่น่าจะสลับ แต่มิโหนี่คือยังไงยืนในทีมแน่นอน โอ้ยใครชั่วฮะเดี๋ยวไปลุ้นในโคยี่เออีกสักตัวนะสำหรับ คิริเอลนะฮะ แพ็คสุดท้ายครับ ใครชั่วใครชั่ว ว่าตายยากอ่ะ พระเอกตายยาก <laughs> อีกสักแสงก็จะดีนะฮะแต่ผมว่าเขาไม่ให้ผมแล้วล่ะ พูดโม้ขนาดนี้ใครจะไปให้มึงนั่นไง ไปครับ
May delivers good
โหอีเอ
news!
อ้าวยังไม่แลกลืม เหวอจริง คิเรลครับคายไม่มีใน นี้นะครับ
Don't forget to collect them before they expire.
คิริเอล คิริเอลอย่างแย่เป็นคาม่ากับลินนะครับ คิริเอลจงมานับแปดที หนึ่งครับผมหรือเซเว่นไนท์ก็ได้นะสองครับ สามครับ แล้วกดตรง A ครับสี่ครับ ห้าครับ หก เจ็ด และแปดครับ โอ้ มองโลกในแง่ดีนะฮะ เราได้ทั้ง S นะครับแต่เป็นดาบนะครับหงอคงด้วยนะฮะลิปโป้ก็มานะฮะ เออนะครับแต่เป็นอุปกรณ์นะครับก็ ฝากกดไลค์หรือ Subscribe ไว้นะครับถ้าคุณชอบคลิปนี้นะเจ๊งไหมเจ๊งไหมสองเจ็ดห้าศูนย์บวก A ได้มีหกมาตัวหนึ่ง แต่ถ้าไม่มานี่ชิบหายหนักนะครับบอกเลยนะครับก็ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับเกือบตายนะครับเกือบตายสนิทนะครับอันนี้ไม่รู้ตายหรือเปล่าเนี่ยคอมเมนต์ไว้ตายไม่ตายนะครับเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ